ประธานนะครับเรื่องโยให้ผมไป
ได้รับรองท่านผู้มีเกียรติทั้ง แล้วก็ผลจากสถาบันพัฒนศิลป์กรมศิลปากรโดยดรจิรชาติอีกด้วย คุณแม่เพื่อขออนุญาตนำร่างคุณแม่ นะครับทางให้คุณแม่ไปสู่สวงสวรรค์ครับ เป็นตัวแทน
อย่าไปทะเลาะกันกลางทางนะจัดการให้ดีนะไม่ใช่ไปทะเลาะกันกลาง ผมมาชวนคุย
ที่โลงทองนั้นมีหมายเลขหนึ่งห้าเลยนะครับสิบห้า
เสียงนาฬิกาปลุกดังแล้วยกเลย
ครับไปยังทิพยวิมาน ที่เมรุทิศใต้นะครับ ท่านผู้มีเกียรติครับ ร่าง แห่งการละสังขารที่อิ่มบุญไปด้วยอานิสงส์ของทุกท่านนะครับ เคลื่อนออกจากศาลาสิบห้าวัดเทพศิริแล้วครับ ผ่านแล้วขนลุกเลยนะครับ เรียกว่า สิ่งที่เราได้ค้นพบใกล้เวลาที่จะเป็นไปตามกำหนดการ ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะครับทรงพระทาน เพลิงเป็นกรณีพิเศษให้กับนางปรางทิพย์ บรรลือฤทธิ์ครับขอเชิญท่านร่วมขบวนมีศาลารับรองมีที่นั่งรับรองอยู่ที่ด้านศาลาเก้าแล้วนะครับเชิญครับ
มาแล้วนะโอเค มือใครมือมันนะดูให้ดี ดังให้ตรงด้วย เดินแล้วเหรอ
ทำไมเงียบได้อย่างนี้นะเงียบ
บรรลือฤทธิ์นะครับ เพื่อเวลาเจ็ดนาฬิกาครับ และความเมตตานุเคราะห์สูงสุด นะครับ พระไตรประธานและ ไม้จันทร์หนึ่งช่อ ปีพาทนะครับนายสามร้อยภพ ภาคหน้าภพภูมิข้างหน้า บุญกุศล ที่ลูกๆและท่านผู้มีเกียรติ สู่สุคติ ซึ่งทางวัดเทพศิรินทร์ได้จัดเตรียมสถานที่ในแต่ละจุดในการวางผ้านะครับ และปัจจัยต่างๆไว้เป็นที่เรียบร้อย ท่านสามารถนั่งที่นั่งรับรองได้ก่อนในขณะนี้นะครับ หากไม่ได้ร่วมในขบวนเคลื่อนศพของนางปรางทิพย์บรรลือฤทธิ์นวาระนี้นะครับ ทั้งภิกษุสามเณรนะครับ ที่ พระไตรประธานจากสมเด็จพระสังฆราชและไม้จันทร์หนึ่งช่อนะครับ จากพระไตรประธานของสมเด็จพระสังฆราชแล้วนะครับยังได้รับความเมตตาได้รับความกรุณาจากหม่อมเจ้าอุทัยกัญญาภานุพันธ์พระราชบัณฑาในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ทรงกรุณาประทานผ้าไตรบังสุกุลอุทิศแด่นางปรางทิพย์บรรลือฤทธิ์นะครับครอบครัวบรรลือฤทธิ์ขอกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ เป็น ความปลาบปลื้มของครอบครัวนะครับ ที่หม่อมเจ้าอุทัยกัญญาภานุพันธ์พระราชปนัดดาในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ ทรงกรุณาประทานผ้าไตรบังสุกุลอุทิศแก่นางปรางทิพย์บรรลือฤทธิ์ สถานีการ หนึ่งรอบแล้วนะครับ พระราชทานเพลิงศพในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา แต่ในช่วง สิบหกนาฬิกาก็จะมีพิธีทอดผ้าไตรบังสุกุลและมีการแสดงโขน สิบสามนาฬิกาสิบเก้านาทีนะครับ เราเคลื่อน ศพ นางปรางทิพย์บรรลือฤทธิ์จาก ศาลาสิบเก้ามาเมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาห้านาที นิมนต์พระคุณเจ้านะครับนั่งพักผ่อนตามอัธยาศัยหลังจากที่ครบสามรอบนะครับ ไม้จันทร์นั้นได้รับการ สำหรับผู้วายชนนะครับที่พักพิงแล้วก็แยกย้ายในส่วนที่ก่อนได้เลยนะครับขอบพระคุณครับ ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็จะนำนะครับหีบศพ ร่างของคุณแม่ปรางทิพย์ บรรลือฤทธิ์ขึ้นสู่เมรุครับ และลูกๆจะได้นำพระไตร นะครับในการประทานของสมเด็จพระสังฆราชและหม่อมเจ้าอุทัยกัญญาภานุพันธ์นะครับเรียนเชิญท่านผู้เกียรตินะครับได้นั่ง ตามอัธยาศัยนะครับศาลาสามนั้นเป็นของพระคุณเจ้าสามเณรนะครับ ในส่วนของพระไตร นะครับไม้จันทร์ ขณะนี้คุณท็อปไทยนะครับก็ไปบอกกล่าวแม่อีกครั้งนะครับว่าย้ายแม่มาอยู่ที่ที่ในที่ตั้งเมรุแล้วนะครับ บอกแม่ตลอดเวลากลับมาก็บอกแม่วันนี้ก็บอกทุกขั้นตอนว่าแม่ครับ จะมีพิธีพระทานเพลิงศพคุณแม่
กัน
เอ้ยสิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
เสียงชโยโห่ร้องก้อง มา ดูทุกคนเขาปลื้มแล มามอง ตัวข้า เห็นมีหลวงตาองค์เดียว มือ ที่จะถือใบตอง ประคาประคองตารางเท้าแม่ สุดแลสุดเลี้ยว ดัง เรือน้อย ลอยน้ำเชี่ยว เหลือตัวคนเดียว เลี้ยวหา แม่จ๋าอยู่ไหน ดูทุกคนเขาสั่ง เวียน วิญญาณแม่ได้สุขเอ่ย ขอบคุณครับ
ค่ะบทเพลงต่อไปนะคะที่จะมาขับร้องให้คุณแม่ปรางทิพย์ฟังนะคะเป็นบทเพลง หนึ่งเดียวคือแม่ค่ะ คุณแม่ นี้ มากเสียยิ่งกว่า เลือดในอกนั้นกลั่นจนล้นปรี น้ำนมแม่ นี้มีค่านับอนันต์ผู้คนหมื่นแสน ขอบคุณค่ะ ให้เองน้ำตา ที่เอารักแท้ ของแม่เยียวยา เอ แม่ไป รับจ้างขุดดินลูกหญิงชาย ได้กิน มา ที่เป็นการศึกษา แม่ กับลูก ที่ แม่ สุขรา ทิ้งพ่อจะไหม
เพราะว่าตอนนี้หลายๆท่านก็เดินออก ตอนนี้คุณแม่ปางก็ มีความสุขครับ